สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับพระคำยามเช้า วันนี้เรามาคุยเรื่องความยุติธรรมและความเที่ยงธรรม จากพระธรรมอพยพบทที่ 23 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 9
พระธรรมอพยพบทที่ 23 ข้อ 1 ถึง 9 อย่านำเรื่องเท็จไปเล่าต่อๆกัน อย่าร่วมใจเป็นพยานใจร้ายกับคนชั่ว อย่าทำชั่วตามอย่างคนจำนวนมากที่เขาทำกันนั้นเลย อย่าอ้างพยานลำเอียงเข้าข้างคนหมู่มาก จะทำให้ขาดความยุติธรรมไป อย่าลำเอียงเข้าข้างคนจนในคดีของเขา ถ้าเจ้าพบโคหรือลาของศัตรูหลงมา จงพาไปส่งคืนให้เจ้าของจงได้ ถ้าเห็นลาของผู้ที่เกลียดชังเจ้าล้มลง เพราะบรรทุกของหนัก อย่าได้เมินเฉยเสีย จงช่วยเขายกมันขึ้น เจ้าอย่าบิดเบือนคำพิพากษา ให้ผิดไปจากความยุติธรรมที่คนจนควรได้รับในคดีของเขา เจ้าจงหลีกให้ห่างไกลจากการใส่ความคนอื่น อย่าประหารชีวิตคนที่ปราศจากความผิด และคนสัตย์ธรรม เพราะเราจะไม่ยกโทษให้คนอธรรม อย่ารับสินบนเลย เพราะว่าสินบนทำให้คนตาดีกลายเป็นคนตาบอดไป และอาจพลิกคดีของคนชอบธรรมเสียได้ เจ้าอย่าข่มเหงคนต่างด้าว เพราะเจ้ารู้จักใจคนต่างด้าวแล้ว เพราะว่าเจ้าทั้งหลายก็เคยเป็นคนต่างด้าวในประเทศอียิปต์มาก่อน
เมื่อเราพูดถึง การดำเนินชีวิตด้วยความชอบธรรม มันเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิต ที่เป็นไปตามสามัญสำนึก ไม่จำเป็นต้องตราเป็นกฎเกณฑ์ การดำเนินชีวิตด้วยความชอบธรรมเนี่ย มันเป็นจิตสำนึกของคน หรือจะพูดอีกอย่างว่ามันอยู่ในวิญญาณของคน คือคนเราทุกคนเนี่ยต้องการทำการดี ไม่มีใครสักคนหนึ่งที่อยากจะทำสิ่งไม่ดี ไปถามดูได้เลย นะเด็กเล็กๆเมื่อถามว่าโตขึ้นอยากเป็นคนดีหรือ ไม่อยาก หรือไม่อยากเป็นคน ดีต่างๆพวกนี้นะครับ เป็นคนดีคนไม่ดีอยากเป็นแบบไหนนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นเด็กก็ตอบว่าเขาอยากเป็นคนดี เขาไม่อยากเป็นคนไม่ดี นั่นเป็นจิตสำนึกที่มันอยู่ในชีวิตของคน แต่การสำแดงชีวิต แห่งความชอบธรรม หรือเรียกว่าความยุติธรรมและความเที่ยงธรรมนั้นน่ะ เราจะสำแดงชีวิตแบบไหน นะครับเพราะว่าในช่วงนี้เรามีเรื่องราวต่างมากมายที่ทางเรามองเห็นว่าคนเราเนี่ยไม่ค่อยดำเนินชีวิตบนวิถีทางแห่งความชอบธรรมเท่าไหร่ สามัญสำนึกในด้านนี้ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ นะครับนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นอะไรที่เป็นสิ่งที่แสดงออกว่าเราดำเนินชีวิตแบบไม่ชอบธรรม สิ่งแรกเลย นะครับที่พระคัมภีร์พูดถึงคือว่าอย่าแพร่ข่าวเท็จ นั่นนี่ไอ้ข่าวแพร่ข่าวเท็จนี่มีตั้งแต่สมัย ปฐมกาลนะ ฮะดั้งเดิมยาวนานแล้วอย่าแพร่ข่าวเท็จทุกวันนี้มีการอะไรแพร่ข่าวเท็จเยอะ นะฮะการแพร่ข่าวเท็จเนี่ยเป็นการดำเนินชีวิตแบบไม่ชอบธรรม นะฮะ การแพร่ข่าวเท็จ จะแปลความหมายความหมายหนึ่งก็ได้ว่าเป็นการร่วมไม้ร่วมมือคนชั่วร้าย นะฮะฉะนั้นเมื่อเราจะทำอะไรก็ตามแต่นะฮะจะส่งข่าวถึงใครจะทำอะไรก็ตามแต่โดยเฉพาะข่าวลือการสร้างข่าวลือข่าวลือเนี่ยมักจะเป็นข่าวที่ไม่ค่อยจริงโดยภาพรวมทั่วไปนะเมื่อเราพูดข่าวลือเนี่ยข่าวลือมักจะเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยจริงมากนักหรือว่าจริงก็จริงไม่ครบถ้วน นะฮะมีความจริงบางอย่างและที่เหลืออาจจะไม่จริงก็ได้เขาเรียกว่าข่าวลือยังไม่สามารถมีพยานหลักฐานได้นั้นการดำเนินชีวิตแห่งความชอบธรรมพยายามหลีกเลี่ยงการแพร่ข่าวเท็จและทุกวันนี้การแพร่ข่าวเท็จนี่อาจจะเกิดขึ้นแบบไม่ตั้งใจก็ได้นะเพราะว่าเรามีการใช้ Facebook มีการใช้ ไลน์มีการใช้อะไรกับไม่ไรเนี่ยนะเพียงแค่ปลายนิ้ว นะครับรับมาส่งไปถ้าไม่คัดกรองให้ดีก็กลายเป็นข่าวเท็จที่แพร่ระบาดออกไปส่วนที่สองที่จะเป็นยืนยันว่าเรากำลังดำเนินชีวิตด้วยความชอบธรรม อย่าเห็นแก่คนส่วนใหญ่ ทั้งที่รู้ว่าเป็นเรื่องผิด อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะ บางครั้งบางคราเราอยู่ในเขาเรียกว่าโลกแห่งประชาธิปไตย นะครับและเราบอกเสียงข้างมาก เป็นเสียงที่ถูกต้อง จริงๆเขาไม่ได้แปลความนั้น นะฮะถ้าแปลความเสียงข้างมากคือเสียงความต้องการของคน ส่วนใหญ่ แต่ไม่ได้แปลความว่าความต้องการของคนส่วนใหญ่นั้นจะต้องถูกต้องเสมอไป นั้นถ้าเราเห็นว่าถึงแม้ว่าเราเห็นว่าคนส่วนใหญ่ ไม่ถูกต้องเราก็ ถึงแม้จะคัดค้านก็ได้แต่เรามีสิทธิแสดงความไม่เห็นด้วยได้ เราไม่คัดค้านว่าเขาเป็นความต้องการคนส่วนใหญ่ แต่เรามีสิทธิ์ในการจะบอกว่า ถึงแม้เป็นความต้องการคนส่วนใหญ่แต่ไม่ถูกต้องอะนะฮะอันนั้นก็เป็นสิ่งหนึ่งฉะนั้นในโลกปัจจุบันนี้บ้านเราเมืองเราบางครั้งกฎหมายบางอย่างที่ออกมาโดยเสียงส่วนใหญ่ก็เป็นกฎหมายที่ไม่ชอบธรรมก็มีแต่ถือว่าเป็นกฎหมายทำให้ใครไม่กล้าเถียง อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ก่อนออกกฎหมายนั้นมันใช้เสียงส่วนใหญ่เข้ามานะครับอย่างที่สามที่เป็นเรื่องของการแสดงออกถึงความสำนึกจิตสำนึกถึงความชอบธรรมคือว่า อย่าเข้าข้างคนจนเมื่อเขาทำผิด เอาละเราอาจจะบอกว่าคนจนเป็นคนที่น่าเห็นใจแต่ถ้าคนจนทำผิดอย่าเข้าข้าง บางครั้งบางคราก็มีปัญหาเนี่ย เราเห็นอกเห็นใจคนจนพยายามเข้าข้างคนจนอะไรต่างๆพวกนี้แต่ถ้าคนจนทำผิดก็เข้าข้างไม่ได้นะแต่กี้เราบอกว่าอย่าเข้าข้างเสียงส่วนใหญ่ถ้าเขาผิดขณะเดียวกันแล้วก็อย่าเข้าข้างคนจนถึงแม้ว่า เขาน่าสงสาร นะฮะ ไอ้เรื่องสงสารคือเรื่องสงสาร เรื่องของความผิดก็คือความผิดอย่ามาปนกัน นะฮะผิดถูกว่าไป การช่วยเหลือกันบนพื้นฐานของน้ำใจไมตรีก็ว่ากันไป นะฮะนี่ก็เป็นสิ่งที่ให้มองเห็นภาพที่พระคัมภีร์พูดถึงนะครับ อันที่ สี่คือ จงคืนของให้ศัตรู อันนี้เป็นเรื่องที่ทำใจยาก แปลความว่าถ้าของของศัตรูเขาอาจสมัยก่อนเขาพูดชัดถ้าวัวควายของคนที่เราชังน้ำหน้าเอาง่ายๆศัตรูผ่านเข้ามาในพื้นที่ของเรา นะฮะ ให้เราพาไปส่งคืนเจ้าของเสียถึงแม้เราไม่ชอบขี้หน้าเขา อย่ายึดเอาไว้เป็นของตัวเอง หรือเอาไปซ่อนไว้อันนี้ไม่ควรทำ นะฮะยังไงก็ถือเป็นขโมย อันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่พระคัมภีร์กำลังพูดในสมัยก่อนว่าแม้แต่เป็นของของศัตรูนะฮะต้องเอาไปคืนเขา ถ้ามันอยู่ในพื้นที่เราอยู่ในมือเราต้องเอาไปคืนเขา ถ้าไม่คืนเขาถือว่าเราดำเนินชีวิตแบบไม่ชอบธรรมนะครับ อีกประการหนึ่งคือว่า อย่าบิดเบือนคำพิพากษากำลังแปลความว่าโดยการใส่ความเพราะรับสินบนเข้ามานะครับการบิดเบือนคำพิพากษาเนี่ยคำว่าบิดเบือนคำพิพากษาแปลความอะไรไม่ใช่เขาพิพากษาไปแล้วแล้วก็บอกว่า ไปบอกอย่างหนึ่งก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าคำบิดเบือนพิพากษาแปลความว่า เรื่องมัน ถูก แต่ พิพากษาให้มันผิด เขาเรียกว่าคนถูกกลายเป็นคนผิดอ่ะว่าง่ายนะอันนี้เป็นเรื่องของคนตัดสินความถ้าท่านทำอย่างนั้นถือว่าท่านเป็นคนที่ดำเนินชีวิตไม่อยู่บนพื้นฐานของความชอบธรรมการทำแบบนั้นส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นการรับ สินบนเข้ามา รับอามิสสินจ้างนะฮะการบิดเบือนคำพิพากษาเนี่ยเหมือนการฆ่าคนอย่างหนึ่งนะ ทำให้คนต้องถึงตายได้ สุดท้ายอย่าข่มเหงคนต่างด้าว ที่ผ่านมามีการเปิดประเทศก่อนโควิดนะคนต่างประเทศเดินทางมาบ้านเรามากมายก่ายกอง นะครับ บางคนก็เห็นเป็นคนต่างชาติเขาพูดภาษาเราไม่รู้เรื่อง เขาไม่คุ้นกับทางก็ไปหลอกเขา หรือไปแกล้งเขา นะฮะนั่นก็เป็นสิ่งสำคัญคือเป็นการต่างด้าวในสมัยของชนชาติอิสราเอลพระเจ้ากำชับคนชนชาติอิสราเอลว่า ถึงแม้เขาไม่ชนชาติยิว แต่ถึงอย่างนั้นอย่าไปรังแกเขา โดยเฉพาะ ถ้าเขามาอาศัยอยู่กับเรา ต้องดูแลเขาเหมือนการที่เราดูแลคนของเราเองเหมือนกันอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่พระคัมภีร์พูดถึงว่าการดำเนินชีวิตด้วยวิถีแห่งความชอบธรรมหรือเรียกว่าความยุติธรรมและความเที่ยงธรรมนั้นบนจิตสำนึกที่ดีนั้นเป็นสิ่งจำเป็นและสำคัญอย่างยิ่งที่พระเจ้าถือว่าเป็นเรื่องใหญ่จงให้จิตวิญญาณแห่งความชอบธรรมอย่าได้พรากไปจากชีวิตของเราร่วมใจฐานครับ พระบิดาพระเจ้าสรรเสริญขอบคุณในความรักความเมตตาความกรุณาของเจ้าให้กำลังหลายยึดหลักแห่งการดำเนินชีวิตแห่งความชอบธรรมตลอดไปอย่าได้ผิดเพี้ยนขอการช่วยเหลือซึ่งมาจากพระองค์ด้วยในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ อะไรคือสิ่งที่ชักชวนท่านให้ออกจากการดำเนินชีวิตบนความชอบธรรมบ้าง
ข้อคิดประจำวันนี้นะครับ การดำเนินชีวิตด้วยความชอบธรรม คือชีวิตปกติของมนุษย์ทุกคน พี่น้องครับถ้าคลิปนี้เป็นพรแก่ท่านกรุณากดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์และกดแชร์พระเจ้าอวยพรครับ